เพื่อนทำไมชีวิตที่นี่มันยากลำบากงี้วะ
ก็ส่งหาคนผู้ช่วยผู้จัดการไปแล้วไม่ใช่เหรอ เดี๋ยวก็มีคนมา
ก็ตั้งแต่โพสต์ไปก็ยังไม่มีใครตอบเลยเนี่ย
ใจเย็นดิวะ บริษัทเราอะงานน่าสนใจจะตาย เดี๋ยวก็มีเว้ย
เฮ้ย มีแล้วว่ะ เฮ้ย เขาบอกว่าเขาจะเข้ามา10:30ว่ะ นี่กี่โมงแล้ววะ
10:29
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ นี่ค่ะ
ขอบคุณครับ ไหนคุณนิ้งแนะนำตัวหน่อยสิครับ
ชื่อนิ้งนะคะ ชื่อจริงชื่อชยานีนินเจนสกุลค่ะ ตอนม.ปลายศึกษาที่เตรียมอุดมศึกษานะคะ แล้วก็ไปเรียนต่อต่างประเทศที่มหาวิทยาลัย University of Sussex ที่อังกฤษค่ะ จากนั้นกลับมาทำงานที่ประเทศไทยได้ประมาณปีหรือ2ปีก็ได้ไปเรียนต่อที่คอร์ดองเบลอดุสิตค่ะ
อ๋อในนี้เขียนว่าได้ที่หนึ่งของรุ่นด้วยนะครับ ในความสามารถพิเศษนี่คุณนิ้งแจ้งว่า พูดได้ห้าภาษาเลยเหรอครับ
ของแบบนี้มันต้องพิสูจน์ไว้ สีเหลืองภาษาอังกฤษ
Yellow ค่ะ
อิตาลี
จัลโลค่ะ
ญี่ปุ่น
คีโร่ค่ะ
ผลไม้
Mango ค่ะ
โอเค โอเค ดี
โอเคครับอืม แล้ว หนังหรือซีรีส์ที่ชอบที่สุดเหรอครับ
We Want Work ไงคะ
อื ม
เดี๋ยวก่อน ของอย่างเนี้ยใครๆก็เลียไข่เราได้เว้ย มันต้องพิสูจน์ ป๊อยออกมากี่ตอนครับ
9 ตอนค่ะ แล้วก็ออกมาเป็น cameo อีก 7 ตอน Special Mention อีก 2 ตอนนะคะ
กูยังไม่รู้ขนาดนั้นเลยนะ
กูก็ไม่รู้เหมือนกัน ในส่วนของ job description นะครับก็อย่างที่แจ้งไปในหน้าเว็บไซต์แล้วว่าจะต้องคอยดูแลคิวงานของพวกเรานะครับแล้วก็ มีบัญชีด้วยรายรับรายจ่าย แล้วก็จ่ายตลาดทำกับข้าวซักผ้าถูบ้านล้างห้องน้ำ อะไรประมาณนี้
แม่บ้านไหม
มันก็เหมือนกันแล้วนะผู้ช่วยเลขากับแม่บ้านอ่ะ
ทำได้ทุกอย่างนะคะ
อ๋อดีเลยครับ
แต่ว่า
ครับ
ขึ้นอยู่กับเงินเดือนด้วยค่ะ
อ๋อเรื่องเงินเดือนนี่ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับไม่ต้องเป็นห่วงเลยทางเราอ่ะได้คุยกันไว้แล้วครับว่าจะจ่ายมากกว่าที่คุณหนิง ขอมานะครับ
ราคาได้เท่าไหร่เหรอคะ
ก็เราจะ offer เป็นหุ้น3%ของบริษัทหลังจากที่เข้าตลาดหลักทรัพย์เรียบร้อยแล้วครับ
แล้วก่อนหน้านั้นล่ะคะ ไม่ทำแล้วเว้ย เราไป
อีกจะไป
จะไปแล้ว เราไป
ไม่เอาขึ้นเงินเดือนขึ้นเงินเดือน4% 4% 4%เอาไหม4% 4%